ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเวลานี้ที่พระเจ้าทรงอวยพรให้เราได้มีโอกาสมาอยู่ด้วยกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะไว้อาลัยให้กับคุณแม่ทองสอด ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ที่จะทรงอวยพรในการที่เราทั้งหลายจะกระทำในสิ่งที่จะได้กระทำในบ่ายวันนี้ คืองานฌาปนกิจของคุณแม่ ข้าแต่พระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรกิจกรรมนี้ งานครั้งนี้ ขอการทรงสถิตที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าที่จะทรงได้รับเกียรติจากการกระทำของข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกๆ คน ขอการปกป้องคุ้มครองที่มาจากพระองค์ให้กับพี่น้องในการอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรเวลาช่วงต่อไปให้กับผู้นำนมัสการทีมงานทุกคนที่จะได้รับการเจิมที่มาจากพระองค์ และจึงอธิษฐานขอการทรงนำมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานกับพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า